สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Kunda ก็มาพบกับทุกคนเช่นเคยนะคะ เวลาประมาณนี้ วันนี้นะคะ ใครเป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม มีความสุข หรือว่าทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะในวันหยุดวันนี้นะคะ ใครมีกิจกรรมในวันหยุดวันนี้นะคะ ทำอะไรกันบ้าง ช่วยแชร์หน่อยว่าทำอะไรเพื่อแบบเป็นแนะนำกิจกรรม นะคะ แนะนำกิจกรรมให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่าเอ้ยเราทำอะไรกันมาแล้วเราแบบทำให้จิตใจเราเนี่ยรู้สึกแฮปปี้และมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะคะ ลองแชร์กิจกรรมเล็กๆน้อยๆกันมานะคะ ว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ เช่นอาจจะแบบสังสรรค์กับสังสรรค์อยู่ในครอบครัวนะคะ เอ่อ เดินทางไปห้างไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ หลายๆที่เขาก็ เอ่อสถานที่ที่เป็นร้านอาหารเขาก็เปิดแล้วนะคะ ก็อาจจะไปแบบกินกันนะคะ มีกิจกรรมครอบครัวเนาะค่ะ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนคงมีความสุขในกิจกรรมวันหยุดนะคะ ของทุกๆคนเนาะ ค่ะ วันนี้นะคะ Kunda ก็จะมีนะคะ คอนเทนต์ที่บอกว่า เลิก เลิกเถอะ stop นะคะ เลิกเถอะ stop นะคะ มันหมายถึงว่าให้เราอะเลิกทำนะคะ ในสี่ข้อที่ Kunda จะบอกนะคะ เพื่อให้เราเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น คือทำข้อใดก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ชีวิตดีขึ้นทันที หรือไม่ก็ทำทั้งสี่ข้อเลยถ้าเป็นไปได้นะคะ ลองดูนะว่าเราอะสามารถที่จะทำข้อใดข้อหนึ่งได้ไหมนะคะ เลิกเอาข้อแรกก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งก็คือเลิกละเลยสุขภาพ เลิกละเลยก็หมายถึงเราต้อง เข้ามาดูแลสุขภาพค่ะ สุขภาพในที่นี้ก็คือสุขภาพจิตใจ เอาสุขภาพจิตใจก่อน สุขภาพจิตใจก็คือบางคนนะคะ ก็ชอบตำหนิตัวเองนะคะ หรือว่าโทษตัวเองต่างๆนานานะคะ หรือก็แบบ ทำร้ายจิตใจตัวเองอะด้วยความคิดหรือข้อความอะไรไม่รู้อะก็คือตบตีตัวเองอยู่นั่นแหละ ตบตีจิตใจตัวเองอยู่นั่นแหละนะคะ มันมีข้อความหรือความคิดอะไรตอนเนี้ยที่ตบตีตัวเองอยู่นะคะ ให้รีบเอาออกทันทีเลย เพราะเราจะต้อง เลิกละเลยสุขภาพจิต ต่อไปคือเลิกละเลยสุขภาพกาย ก็หมายถึงเราต้องมาดูแลสุขภาพกายค่ะ เราใช้ร่างกายของเรานะคะ เพื่อไปหาเงินถูกไหม ถ้าคุณเกิดพิกงพิการอ่ะ คุณจะไปหาเงินได้ไหม ไม่ได้ค่ะ คุณต้องดูแลกายสังขารนี้นะคะ กายสังขารนี้ที่เราเกิดมาแล้วมีกะร่างกายสังขาร รวมถึงอวัยวะภายในของเราด้วยนะ ตับไตไส้พุง เส้นเลือด เส้นเอ็นทั้งหมดนะคะ มันคือกายสังขารคือร่างกายของเรา ทีเนี้ยเราจะดูแลยังไง ก็ดูแลในเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกาย หลายๆคนก็จะบอกว่า เอ่อเลือกดูแลสุขภาพ เช่นการออกกำลังกายก็จะบอกว่า ไม่มีเวลานะคะ หรืออาจจะเป็นแบบตารางสุดท้ายเลยที่จะคิดถึงว่าแบบเราต้องไปออกกำลังกาย หรือกินอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ ต่อตับไตไส้พุงนะคะ ที่เรารู้กันเราก็รู้ว่ามันคืออะไรอาหารที่มีประโยชน์ แต่บางทีเราก็ ใช้วิธีตามใจตัวเองนะคะข้อหนึ่งนะเราต้องเลิกเลิกละเลยนะคะการดูแลสุขภาพจิตและสุขภาพใจก็คือหันกลับมาดูแลนะคะอันที่สองคือข้อสองแล้วนะข้อสองแล้วนะคะคือคุณจะต้องเลิก กังวล เลิกแคร์หมายถึงเลิกแคร์เลิกแคร์คนอื่นนะคะเลิกแคร์คนอื่นเลิกกังวลกับคนอื่นเข้าใจไหมคะถ้าคุณจะกังวลอะขอให้คุณอะกังวลกับตัวเองค่ะว่าตัวเองอะหาเงินพอไหมตัวเองสวยพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตัวเองมีเสื้อผ้าที่จะใส่ไปงานไหมให้กลับมาแคร์ตัวเองแล้วก็มากังวลกับตัวเองดีกว่านะคะหรือกังวลกับคนที่เรารักอะค่ะมันจะดีกว่าที่เราอาจจะไปแคร์คนอื่น เพราะว่าถ้าเราเราแคร์คนอื่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับชีวิตเราเลยเพราะคนคนนั้นนะคะ เขาไม่ได้ให้เงินให้ทองเรานะ ที่เราอ่ะจะต้องที่จะเราจะต้องแคร์เขาอ่ะเออต้องแคร์คำพูดเขาคนเราอะค่ะถ้าเราแคร์คำพูดคนทั้งโลกอ่ะ แล้วเราแล้วแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงนะคะเขาก็ไม่ได้หาข้าวหาน้ำให้เรากินในมื้อนี้หรือมื้อถัดไปเราก็ต้องหาเองถูกไหมฉะนั้นเราอะค่ะมาดูแลตัวเองดีกว่าไหมมาแคร์ตัวเองมันจะดีที่สุดนะคะเลิกนะคะเลิกแคร์คนอื่นนะคะเลิก ข้อสามค่ะข้อสามแล้วนะก็คือ อดีตไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาค่ะหลายคนนะคะยึดติดกับอดีตที่ผ่านมานะคะเรื่องแบบทุกข์ๆเศร้าๆคนนั้นไม่ดีคนนี้ทำกับฉันฉันโกรธคนนั้นฉันเกลียดคนนี้ คือมันผ่านมาเป็นปีแล้วอะหลายปีแล้วด้วยก็ยังเจ็บฝังใจอยู่อย่างนั้นนะคะก็ยังยึดมันอยู่ในใจอย่างนั้นคืออดีตอะค่ะมันไม่ได้ทำยิ่งเป็นอดีตเรื่องที่มันแบบเออเลวดูเลวร้ายอะดูแบบทำให้เราทุกข์ใจอะ มันไม่ได้เป็นประโยชน์ที่เราจะจำมาแล้วเราก็ เอามาเป็นแบบเหมือนเครื่องตอกเครื่องตอกย้ำหัวใจเราอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยแต่ถ้าเราจะเอาประโยชน์จากอดีตอะก็คือเราได้เราได้เรียนรู้อะไรมีอะไรดีที่เราอะจะมาปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันเพื่อ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นอันเนี้ยอันเนี้ยถึงจะเอาอดีตเอาอดีตมาเป็น เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้อะค่ะประโยชน์ของมันได้แต่แต่แต่ว่าอย่าไปยึดติดเพราะว่าเราอะจะไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้เลยถ้าเราอะดึงอดีตเก่าๆอะค่ะเรื่องราวไม่ดีอะเอามาตอกย้ำตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปข้อที่สี่แล้วนะข้อที่สี่แล้วนะคะตามกันทันไหมอืม ข้อที่สี่ก็คือเลิกกลัวการเปลี่ยนแปลงหลายคนนะคะกลัวการเปลี่ยนแปลง นะคะอยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัยนะคะหรือว่าไม่ทำอะไรเพิ่มเติม ไม่เรียนรู้เพิ่มเติมไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงสถานที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่จะคบผู้คนนะคะ คือ คือกลัวที่จะกลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะทำให้เราอะเติบโตขึ้น แล้วเราอะก็จะได้มีความรู้ใหม่ๆด้วยเนี่ยเช่นเราเปลี่ยนแปลงที่จะคบคนอื่นนะคะ เราก็จะได้ทัศนคติที่ดีกับคนอื่น เปลี่ยนแปลงสถานที่เราก็จะได้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งหรือว่าเปลี่ยนแปลงว่าจากที่เราเคยอยู่ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนั้นๆมากขึ้นนะคะมันก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ คุณอย่าคุณอย่ากลัวเรื่องการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมของโลกนี้ ยิ่งเปลี่ยนแปลง ยิ่งเปลี่ยนแปลงเรายิ่งเติบโตขึ้นค่ะ มองหาสิ่งดีๆนะคะ ค่ะวันนี้ Kunda ก็มา บอกเอ่อเรื่องราวนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆปรับ ค่อยๆทำค่อยๆปรับจิต ค่อยๆดึง ค่อยๆวิเคราะห์นะคะ มีสติคิดว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนควรเลิก สิ่งไหนควรกลับมาดู มาดูแลเอาใจใส่นะคะ กับชีวิตตัวเองนะคะ เพื่อให้เวลาที่เหลือในโลกใบนี้นะคะ เฉลี่ยแล้วอ่ะคนเราเกิดมาจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ประมาณแบบเหมือนประมาณเจ็ดสิบห้าปีไม่เกินจากนี้ เราอายุเท่าไหร่แล้ว เราก็จะเหลือเวลานะคะ อีกแบบ ไม่เกินแบบ สามสิบสี่สิบ ปีในโลกใบนี้นะคะ แค่นั้นอันนี้ยังไม่รวมว่าเฮ้ยเราอาจจะแบบ กระทันหันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่แน่เพราะคนเราทุกคนอะรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายใช่ไหมเออนั่นก็คือว่า คือใช้ ชีวิตอะค่ะปัจจุบันเนี่ยมีสติแล้วก็ดึงว่าอะไรที่มันดีแล้วก็เอามาเอามาใช้อะไรที่ทำให้เหมือนแบบว่าสุขภาพกายสุขภาพใจหรือแบบโอ้โหความกลัวกังวลต้องแคร์คนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะคือเลิกเลิกตัดไปจากอ๋อแต่ เลิกตัดไปจากจิตใจแต่ว่าถามว่า มันทำได้ไหมนะวันนี้บางคนก็ยังไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณไม่เคยฝึกไง คุณไม่เคยฝึกสติแล้วก็ไม่เคยฝึกจิตของคุณเหมือนก็เหมือนก็เหมือนเด็กที่หัดเดินนะคะเขาก็ต้องหัดก่อนใช่ไหมกว่าเขาจะเดินได้แล้วก็เดินอย่างแข็งแรงเดินอย่างแบบไม่ล้มก็เหมือนกับจิตของเราที่เราอะทุกทุกอย่างต้องมีการฝึกจะต้องมีการเริ่มต้นหนึ่งนะคะฝึกไปเรื่อยๆค่ะทุกอย่างนะเพราะว่ามนุษย์ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแล้ว Kunda ก็เชื่อว่าคุณน่ะก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกันเพียงแค่คุณเปิดใจว่าเราจะฝึกเราจะทำเราจะดึงแต่ส่วนที่ดีๆเราจะหันกลับมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะแค่นี้เองนะคะชีวิตเราก็แฮปปี้มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ Kunda ก็มาบอกเคล็ดลับนะคะเพื่อทำให้ชีวิตทุกคนเนี่ยดีขึ้นประมาณนี้ก็ขอให้วันนี้นะคะทุกคนนะ พักผ่อนนะคะในวันหยุดนะแล้วก็พักผ่อนนอนหลับฝันดีในคืนนี้ด้วยแล้วก็มาเจอกับ Kunda ใหม่ในเคล็ดลับนะคะดีๆแบบนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆในเพจแล้วก็ในเฟซนะคะวันนี้ Kunda ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนค่ะ